ผู้สูงอายุเนี่ยบอกว่าไม่อยากฉีดแอสตราเซเนกาอยากจะฉีดซิโนแวคเนี่ยได้ไหมครับ
<laughs> อันนี้คือโดยหลักการผมจะบอกว่าตอนนี้ ยาทั้งสองตัวครับก็สามารถฉีดได้ปลอดภัยทั้งทั้งผู้สูงอายุและไม่ผู้สูงอายุนะครับเนาะ
ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยตัวซิโนแวคเนี่ยที่เรา บอกว่าผู้สูงอายุยังฉีดไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นหลักฐานจากงานวิชาการมันยังน้อยเนาะแต่ตอนนี้มันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วประเทศจีนนี่ฉีดโอ้ซิโนแวคไป เป็นร้อยล้านโดสนะครับนะครับรวมทั้งผู้สูงอายุด้วยนะแล้วก็มีงานวิจัยใหม่ๆออกมาว่าใช้ได้ปลอดภัยในผู้สูงอายุละงั้น
ค่ะ
ประเด็นว่าต้องใช้อันไหนเนี่ยจริงๆณปัจจุบันก็คือฉีดได้ทั้งสองอย่างแต่คำถามเมื่อกี้ก็คือว่าเออไม่อยากฉีดแอสตราถูกไหมครับเพราะว่ารู้มาว่าแอสตราเนี่ยอ่ามันจะมีผลข้างเคียงเวลาฉีดเยอะกว่าถูกต้องไหมครับเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับอ่าแต่อย่าไปกังวลมากครับเพราะว่าแอสตราเนี่ยที่บอกว่ามีผลข้างเคียงมันเป็นผลข้างเคียงที่แบบเล็กๆน้อยๆอย่างที่ผมบอกอ่ะอาจจะมีรู้สึกมีไข้มีครั่นเนื้อครั่นตัวมีเพลียๆมีเวียนหัวมีเรื่องของปวดปวดตรงที่ฉีดแต่พวกนี้มันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับนะครับเนาะดังนั้นถ้า คือคือโดยสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยครับอ่าเราเราคงบางครั้งเราคงเลือกไม่ได้นะครับว่าจะจะขอฉีดอันนี้หรือขอฉีดอันนั้นเพราะมันขึ้นกับวัคซีนที่อ่าได้รับการจัดสรรไปที่นั้นวันนั้นเวลานั้นนะครับแต่ว่าทั้งสองอันเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุทั้งคู่นะครับดังนั้นฉีดได้ครับนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับพอก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้สูงอายุนะฮะไม่ใช่ว่าพอไปถึงหมอจับแขนปุ๊บเอ่อเป็น
หมอคะ
ซิโนแวคนะครับ
<laughs>
<laughs> ผู้สูงอายุตกอกตกใจก็คือ
นะครับมันไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับนะครับไม่ได้ขนาดนั้นครับ
ยืน ครับ ยืนยันว่าซิโน
เป็นเป็นอาการเล็กๆน้อยๆครับครับ
ครับยืนยันว่า
ค่ะ
ครับผม
ซิโนแวคเนี่ยสามารถฉีดในผู้สูงอายุได้ใช่ไหมครับ
อ่าตอนนี้อนุญาตให้ฉีดได้แล้วครับผมครับ
ครับ
ค่ะ